เพื่อนๆที่มีคอนโดหรือว่ากำลังจะซื้อคอนโดเคยรู้ไหมครับว่าเวลาเราซื้อคอนโดแล้วเราจ่ายค่าคอนโดไปเนี่ยสามสิบตารางเมตรห้าสิบตารางเมตรเนี่ยพื้นที่ที่เราได้มาใช้งานจริงๆเนี่ยมันไม่ครบเท่านั้น เพราะว่าอะไรเวลาเราซื้อคอนโดเขาคิดพื้นที่เรายังไงเดี๋ยวคลิปนี้พี่สรุปให้จบในคลิปนี้คลิปเดียวครับ สวัสดีครับพี่ปี้จากช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับก่อนที่จะไปคุยเรื่องโฉนดของคอนโดกันนะครับฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับเวลาเราไปเลือกซื้อคอนโดนะครับเวลาเราไปถึงเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าคอนโดเนี่ย type นั้นนะครับ type นี้เนี่ยมันมีขนาดพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น type A มีขนาดพื้นที่ใช้สอยสามสิบตารางเมตร type B มีขนาดพื้นที่ใช้สอยสี่สิบตารางเมตรแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะครับพื้นที่ที่เราได้ใช้งานจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับตัวเลขที่เขาบอกเรานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีในส่วนของโครงสร้างต่างๆครับที่เราเนี่ยจะต้องรับผิดชอบไปด้วยอันดับแรกเลยนะครับก็คือกำแพงห้องคอนโดเราเนี่ยในส่วนที่ติดกับทางเดินส่วนกลางอะครับกำแพงนั้นเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นของเรานะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ากำแพงเนี้ยมันมีความหนาสิบเซนเวลาเขาคิดเงินเราอะครับเขาก็จะคิดบริเวณกำแพงหนาสิบเซนไปด้วยนะครับซึ่งอันนั้นเราจะต้องจ่ายเงินเป็นตารางเมตรด้วยเหมือนกันถัดมาอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เราเนี่ยจะต้องเป็นคนจ่ายเงินนะครับก็คือบริเวณกำแพงห้องนะครับที่อยู่ติดกับห้องข้างๆครับถ้าเกิดว่าบริเวณไหนที่มันติดกับทางเดินส่วนกลางอันนั้นกำแพง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นของเราหมายความว่าเวลาวัดพื้นที่เขาจะวัดด้านนอกกำแพงในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นผนังกั้นห้องระหว่างห้องอะครับเขาก็จะคิดเราครึ่งหนึ่งนะครับสมมุติว่าถ้ากำแพงระหว่างเรากับเพื่อนบ้านเนี่ยมันหนาสิบเซนนะครับเวลาเขาขีดพื้นที่นะครับเราเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบขนาดพื้นที่ของตัวผนังเนี่ยเข้ามาด้วยห้าเซนในส่วนที่เขาจะไม่นับในพื้นที่ใช้สอยนะครับไหนเพื่อในบริเวณที่เขาไม่ได้คิดเงินเราเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือจะเป็นส่วนของผนังห้องนะครับถ้าเกิดว่าผนังห้องเราเนี่ยมันเป็นผนังด้านนอกของอาคารนะครับหมายความว่ามันเป็นผนังที่หุ้มตัวคอนโดไว้นะครับตัวนั้นมันจะต้องเป็นส่วนของอาคารอยู่แล้วนะครับในส่วนนั้นเนี่ยเราไม่ต้องรับผิดชอบครับถ้าเกิดว่ามันเป็นผนังที่อยู่ติดด้านนอกเนี่ยเวลาเขาวัดพื้นที่นะครับเขาจะวัดจากด้านในของผนังนะครับถัดมาก็คือในส่วนบริเวณที่เป็นระเบียงนะครับไม่ว่าเราจะอยากได้นะครับอยากจะใช้หรือว่าไม่อยากจะใช้นะครับตัวบริเวณระเบียงตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะรวมอยู่ในพื้นที่ใช้สอยที่เขาเก็บตังเราด้วยนะครับรวมถึงในบริเวณที่ใช้วางคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับซึ่งมันมีการกำหนดพื้นที่ชัดเจนนะครับบริเวณที่เขาวางคอมเพรสเซอร์แอร์พวกนั้นเนี่ยก็จะถูกคำนวณรวมในพื้นที่ใช้สอยเวลาเขาขายเราด้วยเหมือนกันในส่วนของบริเวณที่เป็นโครงสร้างก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่ามันมีเสานะครับมันมีเหลี่ยมเสาต่างๆเนี่ยที่มันโผล่ที่มันแลบเข้ามาในห้องเราบริเวณนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะคิดเป็นพื้นที่ใช้สอยได้นะครับเพราะว่าเขาก็คงถือว่ามันเป็นโครงสร้างของตัวอาคารนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปดูในตัวโฉนดของคอนโดนะครับเราก็จะเห็นพื้นที่มันเนี่ยมีเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมตามเสานะซึ่งพวกนี้เขาจะไม่ได้คิดเงินเราและส่วนสุดท้ายที่เขาจะไม่ได้รวมนะครับก็คือพวกบริเวณช่องชาร์ปนะครับพวกช่องงานระบบต่างๆเช่นเดียวกันครับเขาก็คงถือว่าพวกนี้มันเป็นส่วนของงานส่วนกลางนะครับในกรณีที่มันมี ช่องชาร์ปนะครับโผล่เข้ามาอยู่ในบริเวณห้องเราซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่บริเวณแถวแถวแนวแนวห้องน้ำนะครับหรือว่าแนวแนวตู้ไฟบริเวณนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะคิดเป็นพื้นที่ใช้สอยได้เหมือนกันคราวนี้เรามาลองคำนวณกันดูเล่นๆนะครับว่าเวลาเราซื้อคอนโดเนี่ยกับพื้นที่ที่เราได้ใช้งานจริงเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับสมมุติว่าเราไปซื้อห้องขนาดสักยี่สิบหกตารางเมตรแล้วกันนะครับยี่สิบหกตารางเมตรก็คือเอาง่ายๆแล้วกันว่ากว้างสี่เมตรนะครับแล้วก็มีความลึกเนี่ยหกเมตรห้าสิบในส่วนแรกนะครับที่เขาจะคิดเงินเราแล้วเราไม่ได้ใช้นะครับก็คือส่วนที่เป็นผนังที่อยู่ติดกับทางเดินอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดว่าห้องนี้เราสมมุติว่ามันเป็นห้องยี่สิบหกตารางเมตรนะครับหน้ากว้างสี่เมตรนั่นหมายความว่าพื้นที่ที่เราหายไปนะครับก็จะกลายเป็นความกว้างสี่เมตรนะครับเท่ากับความหนาของอิฐนะครับหรือว่าผนังอีกสักสิบเซนละกันแค่บริเวณด้านถนนตรงนี้ครับพื้นที่เราก็จะหายไป ศูนย์จุดสี่ ตารางเมตรแล้วครับหลายๆคนก็จะบอกเฮ้ยมันแค่ ศูนย์จุดสี่ ตารางเมตรเองนะครับมันแค่นิดเดียวเองครับแต่ครับยังไม่หมดครับผนังด้านข้างครับที่ห้องเราเนี่ยติดกับห้องของคนอื่นนะครับถ้าในห้องนี้ที่เราคุยกันก็คือความยาวของตัวผนังเนี่ยอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับสองด้านก็สิบสามเมตรใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องรับผิดชอบคนละครึ่งนะครับกับห้องข้างๆนั่นหมายความว่าพื้นที่เนี่ยเราจะหายไปอีก ศูนย์จุดหกห้า ตารางเมตรครับแค่เอาสองตัวเลขนี้รวมกันก็หนึ่งตารางเมตรกว่าๆแล้วนะครับหนึ่งตารางเมตรกว่ามันอาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่เรานึกภาพว่าเราซื้อห้องมายี่สิบหกตารางเมตรนะครับหนึ่งตารางเมตรกว่าๆเนี่ยกลายเป็นค่าอิฐค่าปูนที่เราต้องจ่ายให้กับพื้นที่รอบๆห้องและนอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าห้องนี้มันมีตัวระเบียงนะครับที่เราอาจจะไม่ได้อยากได้ใช้นะครับแต่ว่ามันมีอยู่ด้วยเนี่ยถ้าขนาดระเบียงปกติของห้องไซส์นี้นะครับก็น่าจะอยู่ที่กว้างประมาณสักเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ลึกประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราจะเสียไปกับระเบียงเนี่ยก็อีกประมาณ หนึ่งจุดห้า ตารางเมตรนะครับรวมกับพื้นที่ของผนังแล้วเนี่ยหายไปอีกหนึ่งนะเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วเนี่ยพื้นที่ที่เราเสียไปก็อยู่ที่ประมาณสัก สองจุดห้า ตารางเมตรนะครับซึ่งก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกับพื้นที่ที่เราต้องซื้อมาแต่จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นวิธีการวัดตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่พยายามจะบอกในคลิปนี้ก็คือว่าเวลาเราเลือกซื้อเนี่ยเราก็ควรจะรู้ครับว่าเวลาเขาคิดเงินเนี่ยเขาคิดเงินเรายังไงนะครับจะได้สะท้อนภาพว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่เราจะได้ของมาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจากกติกาตามนี้แน่นอนครับอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องใช้ระเบียงนะครับเราก็ไม่ควรจะเลือกซื้อห้องที่มันมีระเบียงอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับสองก็คือในกรณีที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นห้องริมนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นริมด้านนอกที่เป็นด้านนอกของอาคารบริเวณตรงนั้นเนี่ยเราจะไม่ต้องจ่ายเงินแต่ในขณะที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นห้องหัวมุมแต่ว่ามันเป็นหัวมุมที่อยู่ในอาคารนะครับไม่ใช่เป็นส่วนนอกของตึกนั่นหมายความว่าตัวผนังบริเวณนั้นเนี่ยเราก็จะต้องจ่ายเต็มสิบเซนเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่หลายๆคนเนี่ยไม่รู้และจริงๆเนี่ยมันกระทบกับผลประโยชน์ของพวกเราทุกๆคนนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบความรู้ดีแบบนี้ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่วิในทุกๆช่องทางนะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยมีคำถามอะไรที่อยากจะให้พี่เล่าให้ฟังเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ